มีบันทึกภาพไว้เป็นที่ระลึกไหมครับ ได้ครับ ได้ครับ ครับ ลำดับต่อไปขอเชิญผู้แทนวัดสถาพรรับมอบเงินสาธารณกุศลจากเจ้าภาพพร้อมพัดลมหนึ่งตัว เรียนเชิญผู้แทนครับ ครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญวัดป่ายางคงคารามนะครับ เรียนเชิญผู้แทนวัดป่ายางครับ พร้อมพัดลมหนึ่งตัวนะครับ ในลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญผู้แทนโรงเรียนบ้านหนองหัวช้างดอนพันชาติ รับมอบเงินสาธารณกุศลจากเจ้าภาพ วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการประมวลขอนนอกนะครับ นอกจากท่านจะรับเงินสาธารณกุศลจากเจ้าภาพแล้ว ท่านยังกรุณามอบเงินบำเพ็ญกุศลศพช่วยเหลืองานเจ้าภาพอีกจำนวนหนึ่งครับ ทางเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณไว้ ณ โอกาสนี้ครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญพ่ออำพร รูปพรหม ผู้ดูแลศพนะครับ รับเงินสาธารณกุศลจากเจ้าภาพ เรียนเชิญครับ ครับ นอกจากเจ้าภาพจะเป็นผู้มอบแล้ว ต่อไปเจ้าภาพจะได้รับมอบเงินฌาปนกิจหมู่บ้านทั้งสามหมู่นะครับ ยอดเงินทั้งสิ้น 107,600 บาทนะครับ ขอเชิญผู้ใหญ่โสภา เง่าศรีหา ผู้แทนกองทุนฌาปนกิจหมู่บ้านเป็นผู้มอบครับ ขอเรียนเชิญครับ ครับ ทางเจ้าภาพก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทางท่านผู้ใหญ่โสภา เง่าศรีหา ผู้แทนกองทุนฌาปนกิจหมู่บ้านนะครับ ครับ เมื่อยังไม่ตายก็มุ่งหมายเป็นของข้า เพราะตัณหาพาจิตคิดหลงใหล แม้ตัวเราเขายังเอาไปเผาไฟ มีสิ่งใดเป็นของเจ้าก็เปล่าเลย ครับ บัดนี้ก็จะเข้าสู่ลำดับการทอดผ้าบังสุกุลไตรเปิดบนฌาปนสถาน ลำดับแรก ขอเรียนเชิญพ่อนรงค์ พันไทย ซึ่งเป็นน้องชายของผู้วายชนม์ ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลไตรเปิดบนฌาปนสถาน เรียนเชิญครับ เชิญผ้านะครับ กราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าพระอธิการบุญ ปุญญสัมภโว เจ้าอาวาสวัดสถาพร เป็นองค์ทอดพิจารณาผ้าบังสุกุลไตรเปิดบนฌาปนสถาน นิมนต์ครับ ครับ ลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญ นางสาวภูวิน ไร่พริก ผู้เป็นภรรยาขึ้นทอดผ้าบังสุกุลไตรรองบนฌาปนสถาน เรียนเชิญครับ กราบอาราธนานิมนต์หลวงพ่อกรกฎ สิริวัณโณ วัดป่ายางคงคาราม เรียนเชิญครับ กราบอาราธนานิมนต์ครับ ครับ ในลำดับต่อไปจะเป็นการทอดผ้าและซองจตุปัจจัยบังสุกุลต่อหน้าอาสน์สงฆ์นะครับ ครับ ผมจะเรียกรายนามท่านผู้มีเกียรติที่เคารพนะครับ ตามรายชื่อดังต่อไปนี้ ได้รับซองเสร็จแล้วก็วางครับ ผูกสายโยงไว้เลยนะครับ ลำดับแรกนะครับ คุณพ่ออัศวิน ไร่พริก แม่คำเบา หมื่นฤทธิ์
มาอยู่ มาอยู่
คุณชัชวาล ไร่พริก น.ส. ธัญญา ธัญรักษ์ พันไพ นายสายัณ ศรีสองเมือง นางสาวจิรวรรณ ลำไย เรียนเชิญตามลำดับเลยนะครับ วางเสร็จแล้วออกมานะครับ ผมจะเหลือไว้สี่คนสุดท้ายที่ได้กล่าวคำถวายนะครับ เข้าไปวางเลยแม่ นะครับ ครับ
มา
ตามลำดับรายชื่อมาเลยนะครับ ต่อไปครับนางสาว